ชมดูเข้าในคอเลย ครับ โอ้ช่อน สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เจอกับผมที่ทุ่งนาครับวันนี้ พอดีว่า <coughs> มาลงเบ็ดไว้นะครับ หมายหมายเดิมๆนะครับผม ได้ลงเบ็ดไว้ไม่รู้ว่ากี่หลังนะครับ สี่ห้าสิบหลังนี่แหละ แล้วก็ ด้วยเหยื่อทากลิ้นหมานะครับผม อากาศเย็นนะครับผม ก็ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน น้ำที่ดิ้นนะ นั่นนั่นน้ำดิ้นน้ำน้ำดิ้นน้ำดิ้นน้ำดิ้นโอ้น้ำน้ำน้ำ เอาละครับ เอาละ น้ำดิ้นครับน้ำดิ้น เอาละ โอ้โอ้ โอ้ เอาอยู่หัน เอาละไอช่อนครับ เป็นไอช่อน โอ้ย นึกว่าปลาอะไร เอาไม่ขึ้น บอก เอาละ อ่าไป ไปไป เอาละครับ โอเคหลังนั้น
บักเอฟ
สยัก
ต้องตัวจะเพลิด
สยัก นี่ครับผม ใส่กำลังงามๆนะครับ ใส่ตำน้ำพริกนะครับผมนี่ ไป เดี๋ยวเรากระสอบมาก่อนนะครับผม กระสอบอยู่ที่น้องเอิร์ธนะครับ โอ้ยังอยู่ โอ้ยปลาดุก ปลาดุกนา โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ตัวใหญ่เยอะครับ ไปถอยก่อนถอยก่อนไปข้างบน
เออไปดูหลับ ไม่เห็น
ลุดลุดลุด
ก้อยก้อยก้อย
เอาแล้ว อย่างนี้ก็ไม่โดน อุตส่าห์เดินลงมาตั้ง ลำบาก ตากตำ ก็ไม่กิน
รับจอน
เอา คนละหลัง <coughs> เสือหลังพุ่นหลัง ต้น โอ้ยส้นกล้องเลย จวม โอ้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 เก็บมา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 
โอ้
อ่ะตัวใหญ่ นี่ครับ
ใส่เอฟ
ตัวใหญ่ที่ทีได้มานะครับผม
ยังนี่ ว่ามันลองลองอยู่
มันโค้งๆอย่างเงี้ย โอ้ ดิ้นหลุด กินแล้วหลุดนะครับหลังนี้ ที่หลังนั้นคันโค้งท่านผู้ชมหลังนั้นคันโค้งคันโค้ง เรามาดูคันโค้งกัน โอ้เรียบร้อยครับ อืม ขาวๆเลยครับผมตาย พันไม้ข้างล่าง โอ้ สวยๆซะด้วย ขึ้นหายใจไม่ได้ครับ ปลาช่อน โอ้ นี่ กลืนตะขอด้วย ชมดูเข้าในคอเลย ครับ แต่เรียบร้อยไปแล้ว โอ้ พันหัวทิ่มท่านผู้ชม พันหัวทิ่ม โอ้ โอ้ มีปลาอะไร ยุบยุบเลย ปลาอะไรกันเนาะ โอ้ช่อน โอ้ อุ้ยสวยๆอ่ะครับตัวนี้ท่านผู้ชม โอ้ เอาแล้วครับได้มาแล้ว อีกหนึ่งแต้ม พันยาไปทั่วเลย พันละยาไม่พอพันเหล็กด้วยนะครับ นี่เป็นเหล็กนะครับ ตรงที่เขาเอาปูนมาทิ้งนะครับ เป็นเหล็ก จะโดนกระแสอีกไหมเนี่ย เอาเหล็กเก็บเก็บเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เออไม่เกี่ยวกับผมนะครับเขาเอามาทิ้งก่อนมาเอิร์ด นี่ครับสวยๆสุดยอดสุดยอดไป สี่แต้มแล้วครับผม ครับผมอาหารของเราก็เสร็จแล้วนะครับจากหาปลามาวันนี้พานโอกับพานโบมักสามคนไปฉีดวัคซีนนะครับผมก็ท่านผู้ชม ดุยกับผมครับผมไป
ไกลบ่ เอ็มกันจุดหนึ่งเข้า
เป็นไง
จุดหนึ่งเข้าเอ็มเนี่ย อืม มีห้องอยู่ต้อง เจอของเพชร อือหือ สุด เจอพริกแดงสี่ห้าหน่วย สุดยอด
กัดอนุสาวรีย์ไป ประหยัด เฮ้ย
ยัง
หึ
อืมสวัสดีคือ
นั่นน่ะ
อืม
นี่ อันนี้คือ
แย่
เนี่ย อันนี้คือเสา มาปักดิน
อ๋อ
แล้วก็ตั้งไว้ แล้วก็เข้าปักอ่า
อันนี้สวัสดีอ่ะ
รู้สึกว่าเพชรหมัก เจออนุสาวรีย์ไปแล้ว ครับเนื้อปลาดุกนะครับ มันครับปลาดุกนาอร่อย ไม่เหมือน ปลาดุกเลี้ยงเท่าไหร่ ความปลาดุกนาเนี่ยเนื้อมันแน่นนะครับ เนื้อแน่นอร่อย อันนี้เป็นของชอบของชอบของคนเฒ่าคนแก่นะครับ ไส้ปลาช่อนนะครับผม อย่าบอกใครเลยนะครับผม
อืมอืม
ความอร่อย
เด้อ
เอาแล้ว ขม
ลงรถ
ขมได้ใจ อนุสาวรีย์
อืม อืม
อันนี้เป็นปลาช่อนนะครับ
ซึ่งหาจืด
เนื้อ เนื้อดีครับ อร่อย ปลาจากธรรมชาตินะครับ อ่ะ ขอลำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ